โอ้นะครับ นี่แคบหมู โอ้ อืม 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 ครับ อ่าก็เราอืม เสริมความแซ่บความเผ็ดลงไปพอดีพอแซ่บครับผม เกาเหลาครับเกาเหลาเช่นเคย อืม แซ่บจะสิวางได้แล้ว คือเก่าครับผม ซิกเนเจอร์เฮาลงไปร้อยหลวดเอายาวหมักเอายาวหมดนี้เอา ตักโบก นะ นี่แหละครับ อืม โอ้ย <laughs> ครับ นะ เป็นโมกว่าเนาะวางไว้สำนีเนาะอีกแล้วครับผม แซ่บๆครับผมมา โจ ด สวัสดีครับอยู่กับผมอีกเช่นเคยครับผมวันนี้เกาเหลาแซ่บๆครับผมวันนี้ แต่ก็เราแบบสดๆกับ ผักบัวแซ่บๆเอาเนาะ อือหือ ยำพร้อมโหระพาเมื่อกี้ เป็นอย่างแซ่บ ครับผมครับ อืม แตงครับ อือ ต้องอย่าบอกเขา อืม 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 ของแซ่บ เต้าหมูนี่แซ่บกว่าเนื้อครับ อืม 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 มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ โอ้ จวด